Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang นะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มหนางวัวนะคะ ก็มีหนางวัวนะคะ เราซื้อมา1 กิโลนะคะ วันนี้มีน้ำกะทินะคะ เราไม่แยกหัวแยกหางนะคะ แล้วก็มี กระเทียมทุบ หอมทุบ ขมิ้นทุบ ตะไคร้ทุบนะคะ ซึ่งทุกอย่างเราต้องล้าง ให้สะอาดก่อนนะคะ เราจึงจะมาทุบนะคะ เดี๋ยวเราจะติดแก๊สกันเลยนะคะ เราจะ ตั้งกะทิก่อนนะคะ กะทิเนี่ยปริมาณเราก็กะว่า ให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมกับหนังที่เรามีนะคะ และเราจะใช้เวลาในการเคี่ยวเพื่อให้หนังวัวเนี่ยเปื่อยอีกนะคะ
วันนี้ได้หนังสวยมากเลย โชว์หน้ากล้องหน่อย
ก็เด็กๆก็จะชอบอยู่นะ เขาจะกินในส่วนที่เป็นเนื้อ ตัวนี้เป็นกับข้าวที่เราทำกินที่บ้านนะคะ ซึ่งทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่ก็จะกินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่นี้ลงไปเลยนะคะ เพราะเครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวจะต้มให้เขาร้อนเดือดสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเกลือน้ำตาลอย่างนี้นะคะ เราค่อยปรุงนะคะ เราค่อยใส่ เราต้อง ชิมรสชาติก่อนนะคะ แล้วเราค่อยปรุงนะคะที่ของเรานะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้เราใส่เพิ่มนะคะ เพราะเราบอกแล้วว่าปริมาณเนี่ยจะต้องท่วมหนังนะคะ แล้วก็เราจะเคี่ยวเขาให้เขาเปื่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่หนังกันเลยนะ หนังนี้ที่เราซื้อมานะคะ เราไม่ต้องล้าง นะคะ เราซื้อมาแล้วก็ เอามาทำได้เลยนะคะ
มันมีความเปรี้ยวความหวานอยู่แล้ว
อ๋อเขามีเปรี้ยวหวานอยู่ในตัว ซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็เราก็ทำไม่บ่อยนะคะ เราจะ เคี่ยวเขานะคะ ไฟเนี่ยไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟมากลางๆมาทาง อ่อนนะคะ ตอนเคี่ยวเพราะเราใช้เวลา ในการเคี่ยวให้เขาเปื่อย เดี๋ยวเราเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนที่เขา เปื่อยนะคะ แล้วก็เราชิม ค่ะ เราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ มาชิมนะคะ เราชิมแล้วเมื่อกี้เราเพิ่มเกลือไปนิดนึง แล้วก็ยังไม่เปรี้ยวนะคะ คือรสชาติไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยจะใส่ ส้มแขกลงไปนิดนึงนะคะ ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็เนื้อก็ เหี่ยวลงนะคะ จากเมื่อกี้จะชิ้นโตๆอยู่ ตอนนี้เขาเหี่ยวลงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ส้มแขก สักนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง ใส่เกลือแล้ว เดี๋ยวเราใส่ส้มแขกค่ะ นี่คือส้มแขกนะคะ เราล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ พอเราชิมแล้วมันยังไม่ค่อย เปรี้ยวสักเท่าไหร่นะคะ รสชาติเนี่ยเราต้องการความเปรี้ยวอีกนิดนึง เขาจะลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางร้านอาจจะทำชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ เขาก็แต่ว่าลักษณะคล้ายๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะ
ความเปรี้ยวของหนางเนี่ยแต่ละที่มาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เลย เราก็เลยใส่ ส้มแขกเพิ่มให้มัน
อืม
เปรี้ยวๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
เกลือเราก็ใส่แล้ว น้ำตาลเราไม่ใส่
ไม่ใส่เพราะบางเจ้ามาก็จะมีเปรี้ยวเลยบางเจ้าก็จะมาหวาน นำ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าต้องเพิ่มอะไร
เราชอบรสชาติแบบไหนมันก็แล้วแต่เรานะคะ ก็ใกล้จะเปื่อยแล้ว อีกสักประมาณ 10 นาทีก็น่าจะโอเคนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มหนางวัวนะคะ เราก็ใส่ พริกลูกโดดลงไปนะคะ ใครจะกินแบบมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงก็เอาพริกไปเลยนะคะ ก็หอมนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็เริ่มกินกันได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ Kinkliang จ้า สวัสดีค่ะ